PEA เขต1ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ส่งเสริมสุขภาพคนไทย จัดมินิมาราธอนครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2557 นายมนูญยิ้มสมาน ผู้จัดการประจำเขต PEA เขต1ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการแข่งขัน เดินวิ่งมินิมาราธอนครั้งที่ 4 ชิงถ้วยรางวัลนายนำชัยหล่อธนตระกูล ผู้ว่าการ PEA ณ สำนักงาน PEA เขต1ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายอุดมศักดิ์หิรัญยตระกูล ผู้จัดการอำเภอสันทราย ประธานชมรมกรีฑา PEA เขต1ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้กล่าวรายงาน การแข่งขันเดินวิ่งมินิมาราธอนครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 4 เพื่อเสริมสร้างสุขภาพแก่พนักงาน และประชาชนทั่วไป ส่งเสริมการออกกำลังกายแก่ประชาชนและเยาวชน เพื่อให้สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลยาเสพติด โดยการจัดการแข่งขันแบ่งเป็นวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 9.5 กิโลเมตร ประชาชนทั่วไป 17 กลุ่มอายุ ชายและหญิง และประเภทพนักงาน PEA ส่วนการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนั้นใช้ระยะทาง 3 กิโลเมตร มีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหลากหลายวัย
ให้ความสว่างไสวด้วยหัวใจประหยัดพลังงาน PEA เป็นผู้นำในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยี LED โดยเริ่มทยอยเปลี่ยนหลอด LED โคมไฟกิ่งหลอดทั่วประเทศ ลดภาระการใช้พลังงาน เพื่อสังคมและประเทศชาติ ให้สว่างไสวอย่างยั่งยืน